เจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานสัปดาห์นี้ AMATA มุมมองในไตรมาส 4 และเป้าการขายที่ดินในปีนี้ยังโดดเด่น ADVANC ดีล Triple T Broadband JASIF จะสร้างประโยชน์ในระยะยาว กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์คาดกำไรในไตรมาส 4 จะอ่อนตัวลงเล็กน้อย QoQ
ติดตามได้ในทุกช่องทางของ InnovestX ทั้ง YouTube และ Facebook ใน episode นี้ได้เลยค่ะ
InnovestX แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุน โหลดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันศุกร์เย็นๆแบบนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศในกรุงเทพก็ค่อนข้างเย็นสบายนะคะ แล้วก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนธันวานะคะ เราก็มาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่า portfolio แนวโน้มการลงทุนต่างๆของท่านผู้ชมหรือว่านักลงทุนแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้น็อตและน้องกิฟก็มีข้อมูลดีๆ มีบทวิเคราะห์ดีๆนำมาฝาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในหุ้นอยู่ 2 บริษัทด้วยกัน แล้วก็รวมไปถึง1 sector นะคะ น้องกิฟวันนี้เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะพี่น้อยก็ตามสภาพอากาศเลยนะคะเริ่มแบบลมหนาวมานะคะเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบต้องรีบเก็บเกี่ยวนะแต่ว่ารอบก่อนคือเอาสนาวออกมาซักแห้งไม่ทันนะคะพี่น้อยลมหนาวหมดไปก่อนแล้วนะคะแต่รอบนี้ต้องไม่พลาดนะคะเตรียมไว้แล้วนะคะในแง่ของตลาดนะคะสัปดาห์นี้เราก็จะมีประเด็นสำคัญเข้ามานะคะในมุมของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะก็คือในเรื่องของตัวผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะคะ
ค่ะ ก็ในสัปดาห์นี้นะคะ ทางกนง.เองนะคะ ก็มีการประกาศในการคงตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5% นะคะ ซึ่งก็การประกาศในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราดูในภาพรวมของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจเองเนี่ย ก็แนวโน้มเศรษฐกิจไทยเนี่ยสำหรับ ในปีนี้นะคะ น่าจะมีการขยายตัวอยู่ประมาณ 2.4% ด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับปีหน้าเนี่ยน่าจะขยายตัวอยู่ประมาณ 3.2% แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการทำการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าในปีหน้าเนี่ยเรามีในส่วนของตัว Digital Wallet เข้ามาเนี่ยก็อัตราการขยายตัวของทางด้านเศรษฐกิจเองในปีหน้าก็น่าจะดีกว่าปีนี้นะคะ ซึ่งก็ ถ้ามีรวมในตัวของDigital Wallet เข้ามาเนี่ยตัวการขยายตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.8% อย่างไรก็ตาม 3.8% ตรงนี้เนี่ยเป็นระดับที่ ถูกปรับลงนะคะก่อนหน้านี้นะคะมีการประเมินในส่วนของตัวเลขการขยายการเติบโตเนี่ยน่าจะอยู่ที่สักประมาณ 4.4% นะคะในขณะที่ด้านอัตราเงินเฟ้อนะคะก็ปีนี้เองเนี่ยตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.3% นะคะแล้วก็สำหรับปีหน้าเนี่ยมีประมาณการอยู่ที่ประมาณ 2% แล้วก็เช่นกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของโปรแกรม Digital Wallet เข้ามาเนี่ยในปีหน้าเนี่ยตัวเงินเฟ้อเราอาจจะไปแตะที่ประมาณ 2.2% ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยก็ 2.2% ตรงนี้ก็เป็นอัตราที่ต่ำกว่าก่อนหน้านี้ที่เคยมองไว้อยู่ที่ประมาณ 2.6% ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยสรุปนะคะคณะกรรมการนโยบายการเงินก็มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้นะคะที่ 2.5% ต่อปีนะคะ แต่ว่าก็จะมีการปรับลดในเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจนะคะ รวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อลงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีมุมมองนะคะว่าโดยภาพทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยก็บ่งชี้นะคะว่ากนง.เองเนี่ยก็พร้อมที่จะลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะคะ หากภาพเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าที่คาดเอาไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของเราซึ่งก็ต้องมีการติดตามในส่วนของภาพเศรษฐกิจต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขทางการเงินนะคะ ทางเศรษฐกิจที่เราสองคนนำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ เข้ามาที่บทวิเคราะห์ของสัปดาห์นี้ค่ะ ที่เรานำมาเจาะกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูในแง่ของข่าวที่ออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นในภาพของรัฐบาลเองก็จะมีการโปรโมทประเทศไทยนะคะ มีการโปรโมทเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นในวันนี้ที่เราจะนำมาเจาะกันในตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เราคิดว่าก็จะดูได้รับประโยชน์นะคะ จากในเรื่องของการย้ายฐานการผลิตนะคะ รวมถึงการเติบโตของ EEC บ้านเราก็คือตัวของ AMATA ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นหุ้นที่น้องดูแลเองนะคะก็คือตัว AMATA นะคะก็ต้องบอกว่าเรามีการอัปเดตนะคะในส่วนของตัวทิศทางของไตรมาส 4 ยอดการขายที่ดินในปีนี้แล้วก็รวมไปถึงประมาณการเบื้องต้นของปีนี้แล้วก็อาจจะมี guideline เล็กๆสำหรับปีหน้าด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าด้วยอย่างที่น้องกิ๊ฟบอกไปค่ะประเทศไทยเองเราถือว่าเราเป็น strategic location ที่ดีมากประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้นะคะแล้วก็ดูด้วยภาพรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเราต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตได้ระดับหนึ่งนะคะถ้าเปรียบเทียบกับภูมิภาคนะคะแล้วก็รวมไปถึงกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆของเราก็เรียกว่าเอื้อต่อการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ ในวันนี้เนี่ยตัวหุ้นที่เรามาเจาะกันก็คืออยู่ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะคะก็คือตัว AMATA ทีนี้เนี่ยเรามีการอัปเดตจากบริษัทนะคะว่า จากที่ปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าว่าน่าจะมียอดการขายที่ดินอยู่ประมาณ 1,500 ไร่ล่าสุด 9 เดือนทำไปได้อย่างไรแล้วทิศทางของไตรมาส 4 มีนักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาติดต่อขอซื้อสักประมาณสักเท่าไหร่นะคะก็ตัวเลข 9 เดือนนะคะบริษัทขายที่ดินไปได้ประมาณ 1,200 ไร่นะคะซึ่งในนี้เนี่ยประมาณ 1,025 ไร่เนี่ยก็เป็นตัวเลขการขายที่ดินในประเทศไทยนะคะส่วนอีก170 กว่าไร่เนี่ยก็เป็นตัวเลขของการขายที่ดินของนิคม AMATA ในเวียดนาม ภาพรวมก็ต้องบอกว่า ในปีนี้เองเนี่ย9เดือนถือว่าประเทศไทยทำได้ดีมากนะคะตัวเวียดนามเองอาจจะดูเหมือนชะลอลงไปด้วยภาพรวมเศรษฐกิจของเขาด้วยเรื่องตัวบทกฎหมายของเขานะคะที่ยังรอความชัดเจนอยู่ก็อาจจะทำให้ยอดขายในเวียดนามเนี่ยดูอ่อนตัวลงไปบ้างนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในช่วงนี้คือช่วงไตรมาส 4เนี่ยก็ หลังจากที่ก็มีการโปรโมทการลงทุนในประเทศไทยการเติบโตแล้วก็ความพร้อมของ EEC เนี่ยเราได้ลูกค้ามาเพิ่มหรือเปล่านะคะก็ล่าสุดคิดว่าในช่วงไตรมาส 4 น่าจะมีการแอดในตัวของที่ดินหรือว่ายอดขายเข้ามาอีกไม่ต่ำกว่า500ไร่นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ยอดขายที่ดินของ AMATA ในปีนี้เนี่ยไปแตะสักประมาณ 1,700 ไร่ขั้นต่ำได้นะคะซึ่งก็ถือว่าเติบโตจากปีที่ผ่านมาหลายเท่าตัวนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่เราจะมองว่าปีนี้ก็ประเทศไทยถือว่าประสบความสำเร็จในการขายที่ดินหรือว่า ในการขยายการลงทุนในส่วนนี้นะคะอาจจะมีคำถามต่อเนื่องว่าแล้วลูกค้าที่เป็นลูกค้าหลักของ AMATA หรือว่าฝั่งนิคมEEC ของประเทศไทยเองวันนี้เป็นใครนะคะสำหรับ AMATA เองเนี่ยก็ industry หรือว่าอุตสาหกรรมที่ยังตอบโจทย์ได้ดีอยู่ก็จะเป็นในชิ้นส่วนยานยนต์นะคะซึ่งก็ยังเติบโตได้ดีอยู่โดยเฉพาะในธุรกิจที่เป็นประเภท EV related นะคะแล้วก็นักลงทุนที่ยังคงเป็นนักลงทุนหลักอยู่ก็ยังคงเป็นชาวจีนนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยเศรษฐกิจจีนเองอาจจะดูเหมือนชะลอลงเนี่ยมีผลหรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่าเราเองเราก็ติดตามดูอยู่นะคะว่าจะมีผลบ้างหรือเปล่าแต่ว่าทางบริษัทเองก็มีการให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผลค่อนข้างจำกัดนะคะเพราะว่าธุรกิจปัจจุบันเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจใหม่ก็คือเป็น S curve ที่เกี่ยวข้องกับทางฝั่ง EV related เพราะฉะนั้นการลงทุนเองมันยังต้องขยายตัวอยู่เพื่อตอบโจทย์ตรงนี้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าการ เรียกว่าการนำเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยที่มาจากประเทศจีนเนี่ยบางทีเขาต้องรอการอนุมัติจากรัฐบาลกลางซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างก็เลยอาจจะทำให้ดูเหมือนว่าในบางช่วงเนี่ยยอดการขายหรือว่า demand มันดูชะลอตัวลงไปหรือเปล่านะคะแต่จริงๆต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์แล้วก็ระยะเวลาในการอนุมัติการลงทุนแต่ดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องจีนเองก็ยังคงเป็นลำดับที่1นะคะรองลงมาก็จะเห็นในส่วนของตัวญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ไต้หวันบ้างอย่างที่อัปเดตไปธุรกิจที่ยังคงเป็นธุรกิจหลักอยู่นะคะก็คือในส่วนของตัวชิ้นส่วนยานยนต์นะคะแล้วก็อาจจะมีในส่วนของตัว ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาบ้างแล้วก็ที่เป็นตัว PCB related นะคะแล้วก็รวมไปถึง กลุ่มนักลงทุนที่มาจากไต้หวันที่อาจจะยังมีในส่วนของการขยายการลงทุนในตัวของเซมิคอนดักเตอร์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปเราคิดว่าการขายที่ดินในปีนี้ยอดขายน่าจะเติบโตโดดเด่นจากปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ AMATA มีนิคมใหม่นะคะที่วันนี้จริงๆเสมือน เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็คาดว่าจะมาหนุนในส่วนของตัวยอดขายที่ดินในปีหน้าเป็นต้นไปก็คือที่สปป.ลาวนะคะซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าจะเริ่มเปิดขายได้สักประมาณเมื่อไหร่แต่เราก็เชื่อว่า ทิศทางการลงทุนจากประเทศจีนเองก็ยังหนุนการขยายตัวหรือว่าเศรษฐกิจในประเทศลาวในปีหน้าได้ดีอยู่ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นโดยที่พี่นอนเล่ามาเนี่ยตัวเลขแรกมาละยอดขายที่ดินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะปีนี้เราประเมินว่าไม่น่าที่จะต่ำกว่า 1,700 ไร่นะคะสำหรับตัวของ AMATA นะคะตัวเลขแรกมา 1,700 ไร่นะคะพี่น้อยทีนี้แล้วแนวโน้มของตัวเลขต่อไปอย่างเช่น backlog รวมถึงผลประกอบการของบริษัทเนี่ยจะภาพเป็นยังไงคะพี่น็อต
ใช่ ต้องบอกเลยว่าตัวเลข backlog ประมาณเกือบ 11,000 ล้าน อันนี้พี่ไม่เห็นมานานแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาตอนช่วงไตรมาส 3 เนี่ยเขาขายที่ดิน ได้ เรียกว่าก้าวกระโดดพอสมควรประมาณเกือบๆ400 ไร่ในช่วงไตรมาส 3 เพราะฉะนั้นมันก็หนุนนำทำให้ backlog ในมือเนี่ยก็ก้าวกระโดดแล้วก็โดดเด่นขึ้นมา ถ้าเปรียบเทียบ backlog ณสิ้นไตรมาส 3 ที่ประมาณ 11,000 กว่าล้านเนี่ยก็ มันเพิ่มขึ้นมา quarter on quarter เนี่ยประมาณเกือบๆ 4,000 ล้านเลยทีเดียว แล้วก็ backlog ก้อนนี้ก็จะเป็นส่วนที่หนุนรายได้ให้กับ AMATA ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้า เพราะว่ามันก็จะเป็นการทยอยบันทึกรายได้นะคะ ใน backlog ก้อนนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 9,000 ล้านมาจากยอดขายที่อยู่ในประเทศไทย ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 1,000 กว่าล้านก็เป็นยอดขายที่มาจากเวียดนาม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าประเทศไทยวันนี้ยังคงมีน้ำหนักดีอยู่นะคะ ในเวียดนามเองเรามองว่ากว่าที่จะเห็นการเติบโตหรือว่าการกลับมาฟื้นตัวของเวียดนามอาจจะเป็นสักช่วงประมาณครึ่งปีหลังของปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของตัว backlog เองนะคะที่จะทยอยบันทึกรายได้เข้ามา แล้วก็ตัวผลประกอบการเองในปีนี้เองเรามองว่าตัว core profit นะคะ เพราะต้องเน้นว่าเป็น core profit เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย AMATA เขามีการบันทึกในส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นมาจากการขายโรงงานในเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าให้เราดูเฉพาะตัว core profit ในปีนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่ายังเติบโตได้ดีอยู่นะคะ เราอาจจะมองการเติบโตที่ประมาณ 110% ด้วยกัน แล้วก็ มูลค่าหรือว่าตัวกำไรสุทธิของปีนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ 1,900 ล้านนะคะ ทิศทางไตรมาส 4 เชื่อว่าผลประกอบการจะเติบโตได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ เรายังไม่ได้รวมในส่วนของการขายตัวโรงงานในเวียดนามอีก 2 แห่งนะคะ ก็อาจจะขอดูอยู่ว่าณสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถปิดดีลได้ในไตรมาส 4 ปีนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีดีลกำไรของตัวโรงงานอีก 2 แห่งเนี่ยจริงๆผลประกอบการก็ยังเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ถ้าเกิดว่าบันทึกไม่ทันก็จะยกยอดไปเป็นปีหน้าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสรุปแล้วเนี่ยตัว AMATA เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมี outlook ที่ค่อนข้างสดใสนะคะ เราเห็นในเรื่องของตัวยอดขายที่ดินที่เพิ่ม backlog ที่ค่อนข้างสูงที่จะทยอยรับรู้เป็นรายได้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้าด้วยนะคะพี่น้อยเราพูดเรื่องบวกกันมาระดับหนึ่งแล้วเนาะทีนี้ในหุ้นตัวนี้ค่ะพี่น้อยเรามีประเด็นความเสี่ยงหรือว่าประเด็นความกังวลอะไรที่ต้องติดตามไหมคะแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้พี่น้อยให้คำแนะนำยังไงคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าประเด็นที่เราต้องติดตามนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกเป็นหลักนะคะ แล้วก็รวมไปถึง ทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเราด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงศักยภาพการแข่งขันนะคะ ต้นทุนพลังงานต่างๆว่าอาจจะมีความผันผวนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการย้ายฐานการผลิตต่างๆของแต่ละอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็จุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องตามดูก็คือเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ว่าจะมีผลต่อ demand หรือว่า การลงทุนในประเทศบ้างหรือเปล่านะคะก็จริงๆต้องบอกว่าก็ความเสี่ยงค่อนข้างจำกัดนะคะแต่ว่าหลายๆประเด็นด้วยกันเราก็ติดตามดูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัว AMATA เองเราก็ยังคงมีมุมมองที่เป็นบวกนะคะด้วยทิศทางของยอดขายที่ดินในปีนี้ที่ต้องบอกว่าเติบโตได้โดดเด่นแล้วก็ศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการต่างๆทั้งระบบสาธารณูปโภคของตัว AMATA เอง การที่มี ยอดขายจากลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับหุ้นตัวนี้ก็ยังคงเป็นคำแนะนำซื้อนะคะราคาเป้าหมายที่เราให้สำหรับปีหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ 29 บาท 10 สตางค์นะคะอันนี้เราก็เวทมาจากตัวPE ที่ประมาณ 15.2 เท่านะคะอันนี้ก็เป็นสำหรับหุ้นตัวหนึ่งที่เรานำมาฝากกันนะคะเนาะอยู่ในกลุ่มนิคมแล้วก็คิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ว่า ถ้าการลงทุนของประเทศไทยได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ทิศทางหรือว่าตัวแนวโน้มผลประกอบการของตัวกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีนี้มีอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่ทางน้องใหม่กิติศรนะคะนักวิเคราะห์กลุ่มสื่อสารของเราฝากมาก็คือตัว ADVANC นะคะวันนี้เราก็จะมาเจาะกันค่ะว่าประเด็นที่น้องใหม่นำมาฝากกันมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่น้อยในแง่ของตัว ADVANC นะคะหุ้นตัวนี้เนี่ยดูแลโดยทางน้องใหม่กิติศรนะคะก็จะมีประเด็นเข้ามานะคะในเรื่องที่ว่าทางบริษัทค่ะก็ได้มีการแจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์นะคะว่าในแง่ของธุรกรรมการเข้าซื้อหุ้น 99.9% ของบริษัท Triple Tree Broadband จำกัดมหาชนเนี่ยมูลค่าประมาณ 16,000 ล้านบาทรวมถึงการเข้าซื้อหน่วยลงทุน 19% ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่า JASIF นะคะมูลค่าประมาณ 12,000 ล้านบาท 2 รายการนี้มูลค่ารวม 28,000 ล้านบาทก็ได้แล้วเสร็จแล้วนะคะซึ่งณตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยพอหลังการทำธุรกรรมนี้แล้วเสร็จเนี่ย ADVANC ค่ะก็จะมีผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะเท่าตัวยังไงนะคะก็จะเพิ่มจาก 2.4 ล้านรายเป็น 4.7 ล้านรายนะคะแล้วก็จะมีส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงประมาณ 46% ซึ่งก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดสำหรับธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงค่ะ
ค่ะซึ่งหลังจากการประกาศข่าวนะคะ ADVANC ได้มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์นะคะเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับแผนธุรกิจหลังจากการเข้าซื้อกิจการนะคะก็ต้องบอกว่าภาพรวมหลังจากการประชุมเนี่ยก็มุมมองค่อนข้างเป็นกลางนะคะผู้บริหารเองคาดว่าการควบรวมในครั้งนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะคะโดยคาดว่าการควบรวมทั้งหมดเนี่ยจะแล้วเสร็จในช่วงประมาณปี 2569 นะคะทางบริษัทเองเนี่ยมองว่า โอกาสของการทำ cross sell เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากว่าลูกค้าประมาณครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 50% ของทาง Triple T Broadband เนี่ยหรือประมาณ 1.2 ล้านรายตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้ตัวบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของทาง ADVANC นะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของ cost เองก็อาจจะมี synergy นะคะเพราะว่าเรื่องต้นทุนต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการเจรจาต่อรองกับ vendor ใหม่ด้วยขนาดธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นก็คิดว่าต้นทุนเองก็น่าจะ ได้รับการลดหย่อนหรือว่าลดลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะในแง่อันนั้นก็จะเป็นภาพของแผนธุรกิจนะคะหลังจากที่มีการควบรวมมานะคะทีนี้ถ้าจะแปลงประโยชน์ต่างๆมาเป็นในตัวเลขทางการเงินบ้างนะคะในแง่ของ ADVANC เองเนี่ยยังไม่ได้ระบุถึงมูลค่าของ Synergy ทั้งหมดนะคะในภาพรวมว่าคาดหวังไว้ที่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดประเมินจากการลดต้นทุนในส่วนของการลงทุนหรือว่า CAPEX การลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานรวมถึงการที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะ เราเองนะคะนักวิเคราะห์ของเรามีการประเมินค่ะว่ามูลค่า Synergy ขั้นต้นต่อปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,800 ล้านบาทต่อปีนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของประโยชน์ที่ทาง ADVANC เนี่ยจะได้รับจากธุรกรรมนี้แต่ว่าในช่วงสั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกับกำไรบ้างนะคะเนื่องจากว่าผู้บริหารก็คาดว่าในแง่ของผลกระทบเนี่ยอาจจะมีในมุมของค่าใช้จ่ายจากการควบรวมที่จะเข้ามานะคะซึ่งทางบริษัทก็ประเมินว่าอาจจะเป็นลบเล็กน้อยนะคะถึงปานกลางในปีหน้านะคะทีนี้ในแง่ของเราเองนะคะน้องใหม่กิติศรก็ได้มีการประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก877ล้านบาทนะคะสำหรับ ADVANC สำหรับผลประกอบการในปีหน้านะคะเนื่องจากว่าถ้าเราดูเนี่ยตัวของ Triple T Broadband เองเนี่ยก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะรวมถึงก็จะมีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเพิ่มด้วยนะคะจากธุรกรรมนี้ที่เข้ามานะคะโดยสรุปแล้วเนี่ยภาพของผลประกอบการของ ADVANC เนี่ยเรามีการประเมินค่ะว่าในปีหน้าปี 2567 นะคะก็น่าที่จะมีกำไรประมาณ 28,000 ล้านบาทค่ะก็เป็นการเพิ่มขึ้นประมาณ 4% เมื่อเทียบจากปีนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงมุมมองแล้วก็คำแนะนำนะคะ อย่างที่น้องกิฟบอกไปว่าในระยะสั้นเองเนี่ยมันจะมีแรงกดดันในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนตัวค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระยะสั้นเองเนี่ยผลกระทบต่อตัวกำไรของ ADVANC เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นลบนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าดีลนี้เนี่ยก็จะสร้างประโยชน์ในระยะยาวให้กับตัว ADVANC ได้ดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงคำแนะนำตัว Tactical Call สำหรับตัว ADVANC นะคะ ก็น้องใหม่ให้คำแนะนำไว้ที่ neutral นะคะ ราคาเป้าหมายโดยวิธีอิงตัว DCF เนี่ยก็อยู่ที่ 246 บาทค่ะ
ค่ะและนั่นก็จะเป็นหุ้นนะคะ ADVANC ที่มีประเด็นข่าวเข้ามานะคะแล้วก็เรานำมาเจาะลึกกันในส่วนของรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นอัปเดตของ sector นะคะซึ่งเรามองว่า sector นี้เองก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะคะในช่วงงบไตรมาสที่3ที่ออกมาแล้วนะคะก็เลยอยากจะมาคุยกันต่อมาเจาะกันต่อว่าภาพของไตรมาสที่4จะเป็นอย่างไรสำหรับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยดูแลโดยทางพี่เอ็กซ์ชัยวัฒน์นะคะย้อนไปในภาพของกำไรในไตรมาสที่3ก่อนนะคะต้องบอกว่ามีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นไปตามที่เรามองเอาไว้นะคะโดยในแง่ของตัวบริษัทในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เราดูแลเนี่ยพบว่าโดยรวมของทาง sector ค่ะก็จะมีกำไรประมาณ 6,700 ล้านบาทค่ะ เป็นการเพิ่มขึ้น 29% year on year แล้วก็ 18% Q on Q นะคะ หลักๆตรงนี้มีการเติบโตดีค่ะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงของ High Season ของอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ในแง่ของผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV นะคะ เนื่องจากว่าตัวความต้องการซื้อเนี่ยยังคงมีสูงอยู่นะคะ รวมถึงถ้าเรามาดูในมุมของต้นทุนของแต่ละบริษัทเองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคะ เราเห็นในแง่ของ gross margin ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งรวมถึงได้รับประโยชน์จากภาพของเงินบาทที่มีการอ่อนค่าลงด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวแนวโน้มของไตรมาส 4 กันสักนิดหนึ่งนะคะว่าทางนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยมองอย่างไรบ้างนะคะโดยเราเองเนี่ยมีการทำประมาณการคาดการณ์ตัวกำไรของกลุ่มเอาไว้นะคะซึ่งก็ในที่นี้รวมไว้อยู่3บริษัทด้วยกันนะคะก็คาดว่ากำไรของไตรมาส 4 เองเนี่ยน่าจะลดลงอยู่ประมาณ 1.2% quarter on quarter นะคะแต่ว่าถ้าเทียบเป็น year on year เนี่ยยังเติบโตได้ดีอยู่ประมาณ 14.5% ด้วยกันนะคะก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นปกตินะคะสำหรับยอดขายของตัวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะในช่วงไตรมาส 4 ที่อาจจะอ่อนตัวลงเชิง quarter on quarter นะคะจุดหนึ่งก็เป็น seasonal นะคะเนื่องจากว่าวันทำงานในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยอาจจะน้อยกว่าช่วงไตรมาส 3 เนื่องจากว่ามีวันหยุดที่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่ายอดขายเองเนี่ยก็ยังคงดีอยู่นะคะเพราะว่าความต้องการสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะดีขึ้นในช่วง ท้ายปีแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าก็เป็นช่วงเทศกาลของขวัญปลายปีด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะแต่ละบริษัทเองก็ยังคงมีแผนในการขยายกำลังการผลิตโดยรวมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ นั่นก็จะเป็นภาพโดยรวมของอุตสาหกรรมนะคะ ที่เรามองว่าภาพของไตรมาสที่ 4 เนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยนะคะ Q on Q แต่โดยรวมยังคงเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งนะคะคำถามต่อมาค่ะว่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นที่เราชอบที่สุดในกลุ่มนะคะ KCE นะคะก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มนะคะ หลักๆแล้วค่ะทางนักวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็มีการประเมินค่ะว่าภาพของการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 ปีนี้เนี่ยก็จะยังคงเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนต่อเนื่อง และจะมีต่อเนื่องไปในปีหน้านะคะ โดยเรามีการคาดการณ์กำไรสุทธิของตัว KCE เนี่ยจะมีการเติบโตถึง 50% year on year ในปีหน้านะคะ และถ้าเรามาดูในมุมของ valuation ด้วยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ในวันนี้เนี่ยหุ้น KCE เนี่ยเทรดที่ PE ประมาณสัก 17 เท่า ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่อยู่ที่ 33 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าน่าสนใจที่สุดในกลุ่มนะคะ KCE เราให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 61 บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวของ HANA ตัวนี้เนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็ valuation มีความน่าสนใจค่ะ ในวันนี้ HANA Trade PE อยู่ที่ประมาณ 18 เท่านะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเล็กน้อยอยู่นะคะ ให้คำแนะนำซื้อกับ HANA ค่ะ ราคาเป้าหมายที่ 66 บาทต่อหุ้นค่ะ
ค่ะและตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว Delta นะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับตัว Delta เองเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับลดลงมาสะท้อนประเด็นลบไปค่อนข้างมากแล้วนะคะแต่ว่าถ้าดูโดย valuation ของตัว Delta เองเนี่ยดูแล้วยังมีความน่าสนใจที่น้อยกว่า KCE แล้วก็ HANA นะคะปัจจุบันเองเนี่ย Delta เองเนี่ยมีการซื้อขาย PE อยู่ประมาณเกือบๆ50 เท่าด้วยกันนะคะซึ่งก็ยังสูงกว่าตัว PE ที่เป็น mean อยู่ ค่อนข้างเล็กน้อยนะคะก็PE ที่เป็น mean เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44 เท่านะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคำแนะนำของตัว Delta เองก็เป็นคำแนะนำที่เป็น neutral นะคะราคาเป้าหมายที่ทางนักวิเคราะห์เราให้ไว้ก็อยู่ที่ 84 บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็ถ้าเรามา wrap up กันในส่วนของตัวปัจจัยเสี่ยงบ้างนะคะก็อาจจะต้องบอกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกที่ แนวโน้มอาจจะยังผันผวนแล้วก็อาจจะฟื้นตัวช้าในบางภูมิภาคเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบต่อตัว demand แล้วก็ความต้องการของตัวผลิตภัณฑ์ของตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงต้นทุนวัตถุดิบต่างๆอย่างเช่นตัวทองแดงนะคะก็อาจจะต้องมาอัปเดตหรือว่ามอนิเตอร์ตัวราคากันนิดนึงด้วยนะคะต้นทุนไฟฟ้าแล้วก็ค่าแรงของรัฐบาลใหม่ที่สำหรับปีหน้าเองก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น้องเองก็อาจจะ state เอาไว้ที่บอกเอาไว้ในช่วงต้นของรายการนะคะว่าปีหน้าเองต้นทุนเรื่องค่าแรงหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำก็แต่ละอุตสาหกรรมเราก็อาจจะต้องดึงขึ้นมาพิจารณากันด้วยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะที่น้องและน้องกิฟนำมาฝากมาเจาะกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว sector อิเล็กทรอนิกส์นะคะในกลุ่มตัวหุ้นทั้งตัว AMATA แล้วก็ตัว ADVANC นะคะก็มีทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่แล้วก็ภาพรวมของ sector เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็คาดว่าน่าจะตอบโจทย์นักลงทุนนะคะว่าในช่วงนี้ท้ายปีแบบนี้ภาพรวมของแต่ละอุตสาหกรรมจะเป็นอย่างไรประเด็นที่เราต้องติดตามต่อสำหรับปีหน้ามีประเด็นอะไรบ้างนะคะก็วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการเจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ